อยู่กรุงไม่ก่อยรอย BKK ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานี S7 เลยนะครับ กรุงธนบุรีครับ อันนี้เป็น map นะครับของ S7 นะครับ สถานีอยู่ตรงนี้ครับ นะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งธนบุรีแล้วนะครับ เป็นป้ายแรกของฝั่งธนบุรีนะครับ แล้วเขาก็ตอนนี้มันขยายต่อไปอีกสถานีหนึ่งนะครับ ไป วงเวียนใหญ่นะครับ แต่ว่าผมลงตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะมีแบงก์มีโรงเรียนนานาชาตินะครับ มีอะไรให้เที่ยวบ้าง ไม่น่าจะมีอะไรให้เที่ยวเลยมีสวนป่าเฉลิมพระเกียรติอย่างนี้น่าจะเป็นที่เที่ยวจะอยู่ริมน้ำหมดเลยครับ พวกเส้นเจริญนคร พวกเพนินซูล่าอะไรพวกนี้ครับ น่าจะลงสถานีนี้แล้วก็ต่อแท็กซี่อีกนิดเดียวนะครับ เส้นเจริญนครนี่ของกินเยอะเหมือนกันครับ ตรงระหว่างซอย2ซอย9มีร้านอาหารจีนอยู่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ อันนั้นเจ๋งมากครับเล่ายีครับ ก็มีพวกโรงแรมริมแม่น้ำต่างๆนะครับนี่ครับ มาไม่ยากครับ จากตากสินนะครับ ก็จะมีวัดมีอะไรตรงนั้นก็ลงได้เป็นท่าเรือนั่งเรือไปเอเชียทีคได้ด้วยนะครับ พอข้ามมาอีกป้ายหนึ่งก็คือสถานีนี้ครับ S7 ครับกรุงธนบุรีครับ S7 กรุงธนบุรี อยู่กรุงไม่ก่อยลอย BKK ครับ